กลับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาพี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังของลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าลาวพัฒนาผลที่ออก มีหยังแน่พี่น้อง อาจารย์ใดแน่ที่เข้า วิ่งลูดจับคู่เข้าบ่เข้า พ่อใจดีสิเอามานำเสนอให้พี่ให้น้องย้อนหลังเบิ่งอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับย้อนหลังเบิ่งอีกครั้งหนึ่งว่าแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์มีไผแน่ของลาวพัฒนาที่ออกเมื่อคืนนี้พี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิ พาพี่พาน้องไปพิจารณาเบิ่ง แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ย้อนหลังของลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้พี่น้องแต่ก็เป็นไฮอีหลีพี่น้องเอ้ยออกแนวใดก็ออกออกแต่แนวเก่าพี่น้องของลาวพัฒนาถ้ามันเดินอย่างใดก็ถือพ่อใจดีแท้ แนวทางเขาบ่เดินพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะพี่น้องนะมีผู้ใดเข้าแน่ มีผู้ใด หลุดแน่ พี่น้องนะครับเนาะนี่ครับแนวทางของวันที่จันทร์ที่ห้าสิงหาพี่น้อง วันจันทร์ที่ห้าสิงหาพี่น้องสองห้าหกเจ็ดพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้พี่น้องหก หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์พี่น้องเลขล่างออกหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือแนวทางของลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้พี่น้องงวดที่แล้วออก อ่า งวดที่แล้วมันออกเนาะเก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า พี่น้องเลขล่างออกสี่ศูนย์งวดที่แล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นของวันที่อันนี้คงเป็นของวันที่สองพี่น้องนะครับ นะครับ อันนี้ออกเมื่อคืนนี้เนี่ยมันออกตัวกลับกันพี่น้อง <laughs> ออกตัวกลับกันพี่น้องนะครับนี่มันออกตัวกลับกัน เนาะ อันนี้วันที่สองอันนี้วันที่ห้าอันนี้วันที่สองพี่น้องอันนี้วันที่ห้านะครับ นะครับ เนี่ยพี่น้อง นะครับ ถ้ามันเดินพี่น้องเฮ็ดจังไดก็เข้าพี่น้องถ้ามันเดินเฮ็ดจังไดก็เข้าจังไดก็ถือพอใจดีแน่นอนพี่น้องแต่ว่าแนวทางมันบ่เดินพี่น้องออกแต่หาศูนย์ศูนย์หาอยู่นี่พี่น้อง นะครับเนาะขอให้มันเดินออกจากศูนย์หาหาศูนย์นะพี่น้อง เอามาเบิ่งย้อนหลังของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องว่าไผหลุดไผเข้าแน่ นะครับพี่น้อง พี่น้องครับ แนวทางที่หนึ่งหลังย้อนหลังของวันที่ห้าและพี่น้องนะ วันจันทร์ที่ห้าสิงหาสองห้าหกเจ็ดพ่อใจดีชุดที่สามสูตรสามพี่น้องวิ่งบนล่างหนึ่ง กับสี่พี่น้องนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่สองสี่ห้าสี่เจ็ดและสี่เก้าพี่น้อง วิ่งเข่า พี่น้อง เข่าแต่ตัววิ่งเด้อพี่น้องเด้อเข่าตัววิ่งนะครับ เข่าตัววิ่งพี่น้อง นะครับข้าวหนึ่ง นะครับ เข่าหนึ่งพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเข่านะพี่น้องวิ่งลูดเข่านะครับนะ อ้าวนี่ชุดที่สามพี่น้องเดี๋ยวเสียเอานำเสนอพี่เสนอน้องชุดที่สามพี่น้องนะครับจับชุดนี้ไว้พี่น้องนะครับ ต่อมา พี่น้องต่อมา สูตรสามสูตรสี่พ่อใจดีพี่น้องเข่าพี่น้องเนาะครับเนาะแต่จับคู่หลุดพี่น้องนะครับ นะครับจับคู่หลุดพี่น้องสูตร วันจันทร์ที่ห้าสิงหาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อใจดีสูตรที่สี่ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรห้าหลุดพี่น้องนะครับ สูตรสามเออสูตรสามและสูตรสี่ วิ่ง ห้าพี่น้องสูตรสี่วิ่งห้าเด้อสูตรสามเออสูตรสี่สูตรสามวิ่งหนึ่ง จับคู่ให้ห้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า เก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดพี่น้องนะครับอันนี้คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องสูตรที่สี่ พี่น้องได้เห็นแน่นอนว่าหลุดหยังพี่น้องนะครับเนาะฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนี่คือแนวทางของพ่อใจดีนะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้คือย้อนหลังของลาวพัฒนาพี่น้องเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งอาจารย์ต่อไปปูต่อไปพี่น้องนี่ครับคือ วันจันทร์ที่ห้าสิงหาสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปูมงคลพี่น้องวิ่งบนล่าง พี่น้อง สี่กับห้า แต่หามาพี่น้องเด็กวิ่งมาได้อพี่น้องเด้อเด็กวิ่งเข่าพี่น้องนะครับ อันนี้ก็วิ่งเข่าของพ่อใจดีก็วิ่งเข่า นะครับ นะครับ ของปู่มงคลเนาะพี่น้องปู่มงคลกับเข่าหาได้พี่น้องได้แต่จับหลุดจับคู่บ่เข่าพี่น้องจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ปู่มงคลพี่น้อง วิ่งบนล่างสี่กับห้า จับคู่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดและสี่แปดพี่น้อง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด และห้าเก้าพี่น้องของปู่มงคล แต่ว่าวิ่งเข้าเต็มๆพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปตามนะพี่น้องเนาะตามแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ที่เข้ามานี่พี่น้องนะครับ มีพ่อใจดีกับปู่มงคลแต่ของปู่สอน กับปู่ซีหนึ่งหลุดเป็นครั้งที่สองพี่น้องนะครับ เป็นครั้งที่สองพี่น้อง สิมีต่อบอของลาวพัฒนาปูซีหนึ่งกับปูสอนพี่น้อง สิได้ติดตามอีก เทื่อหนึ่งว่าเพิ่นสิ เอาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องบอพี่น้องนะครับพ่อใจดีถ้าเพิ่นเอามาพ่อใจดีก็สินำเสนอถ้าเพิ่นเอาบ่เอามาก็บ่ได้นำเสนอเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสองงวดแล้วมันหลุดพี่น้องแต่จังใดก็ รอฟังรอติดตามถ้าผู้ใดยังเป็น เอฟ ซี ปูซีหนึ่งกับปูสอนพี่น้องนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอพี่น้องบ่มีผู้ใดคาดเดาได้ว่าสิมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนะครับอันนี้เป็นแค่คำนวณเป็นแค่สูตร เอ่อที่ล่ำเลียนมาจากครูบาอาจารย์แต่ละสำนักเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาแค่ว่าพี่น้องเบิ่งเป็นแค่แนวทางมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องนะครับมักอาจารย์ใดสำนักใด เอ่อสูตรใด ของอาจารย์ใดให้พี่น้อง พิจารณาเอาพี่น้องว่าสูตรใดอาจารย์ใดเข้าดีๆพี่น้องก็แคปหน้าจอเพิ่นไว้เอาไว้ติดตามงวดต่อๆไปพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางแต่ละสำนักเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาพี่น้องครับ พ่อใจดีก็ได้เอาย้อนหลังมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง พิจารณากันแล้วว่าอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดพี่น้องก็คงสิทราบกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอา อันนี้ก็ของพ่อใจดีสูตรที่สี่เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เบิ่งสูตรที่สี่ของพ่อใจดีพี่น้องสูตรที่สี่อ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง อันนี้คือสูตรที่สามพี่น้องของพ่อใจดีเด้อสูตรที่สามพี่น้องอันนี้สูตรที่สี่เขาวิ่งหาเข่าเด้อพี่น้องเด้อจับคู่หลุด สูตรที่สามวิ่งบนล่างหนึ่งเข่าหนึ่งได้พี่น้องเด้อจับคู่หลุดพี่น้อง อันนี้ก็คือของปู่มงคลได้พี่น้องเด้อวิ่งหาจับคู่หลุดพี่น้องนะครับอันนี้คือแนวทางสำหรับสำหรับสามอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็เอาย้อนหลังมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ่อย้อนหลังกับพ่อใจดีไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ